สวัสดีครับผมพบกับซ่องเขยอีสานใต้ กันคือเก้าครับผมครับมื้อนี้ก็อีผาพี่น้องเดินสมตลาดครับ แต่ช่วงนี้ตลาดก็ ฝนนี่มาแล้วครับ ผมเดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศกันครับ ผม บรรยากาศแม่ค้ากำลังมาตั้งร้านกันครับ ผม นี่ครับ ครับ นี่ครับนี่ก็กำลังดังไฟปิ้งปลาหมึกครับ พุ่นควันขโมงโค้งแล้วครับ ครับมื้อนี้สงสัยขายดีแน่นอนครับ นี่ครับคนรูปหล่อประจำตลาดครับ ครับ เดินเบิ้งครับ นี่ครับแม่ค้ากำลังมาตั้งร้านครับ ผม นี่นี่ พุ่นครับ แต่ท้องฟ้าก็มืดมาด้วยครับมื้อนี้จักจังไดฝนสิตกบ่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 น้อวะ ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ นี่แม่ค้าขาย อ่าขายขายต้ม ขายเนื้อเยอะเนื้อครับ ขายต้มขายเนื้อเพิ่นก็ เพิ่นก็กำลังตั้งร้านอยู่ครับผม นี่ครับลมแหงจังครับ ยานฝนตกอยู่มื้อเนี้ย ครับ ดูบรรยากาศการตั้งร้านก่อนครับ เดี๋ยวผมมีมา พาเที่ยวตลาดเบิ่งเด้อครับ อีกจังหน่อยก่อนครับ ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบื้องทางพุ้นครับทีนี้ ครับ บรรยากาศแม่ค้ากำลังมาตั้งร้านกันครับผม นี่ครับ
อะไรคะ
ครับกำลังเดินสำรวจตลาดครับ
สดเหรอคะ
ครับผม นี่ปลาร้าเราก็แซ่บอย่างนี้ครับนี่นัว
ค่ะ
สุดยอดเลยครับ ตลาดนี้เจ้าเดียวครับ มีเจ้าเดียวเด้ครับนี่แซ่บ ครับโอ้กล้วยลูกเบิ่มเลยนะครับ ครับผม นี่ครับ นี่นมดัชชี่ อร่อยอร่อย ครับ เดี๋ยวผมมี ไปเบิ้งโรตีกันครับมาบ่ เดี๋ยวสั่งไปให้ ไอ้ น้องสาวกินก่อนครับ น้องสาวเพิ่นฝากมาว่าให้สั่งซื้อโรตีได้ก่อนครับ นี่ครับ คนยังบ่ทันมาเดินตลาดหลายเฮียครับ
ใช่แล้วตัวนี้
ครับพ่อมื้อนี้ผมสิสั่งวันวันนี้จะสั่งไอ้โรตีด้วย
เออ มามามาเดี๋ยวกินโรตีเนาะ
น้องน้องสาว ครับ
อืม
เดี๋ยวตอนใกล้ๆจะกลับ
นี่มาถ่ายดูก่อนสิมาชมดูหน่อยโรตีเป็นยังไง
เอาใส่ไอ้นั่นนะพ่อ
เอาใส่อะไร
ใส่ไข่กับ ใส่ไข่กับไอ้กล้วย
ธรรมดา กล้วยยังไม่มาเลย
กล้วยมีไหม
กล้วยไม่มีนะไข่กับกล้วย
มี มีแต่ กล้วย
มันมันมีแต่ไข่
อ๋อมีแต่ไข่ได้
กล้วยเออ มันมีแต่ไข่ ไม่ได้ทำกล้วย มันโรตีกล้วยหอมมันต้องไข่ด้วยนั่นแหละ
เอา
ถูกแล้วแหละแต่ว่ามันไม่ได้ใส่
เออเอาสองเอาสองชุด
เอาสองอันเนาะ
เออเดี๋ยวตอนใกล้ๆจะกลับเดี๋ยวพ่อจะให้ผม
เออ มันมีแต่ไข่นะ
ครับ
จ้า
แล้วเมื่อวานพ่อไปไหน
ฮะ
เมื่อวานไปไหน
เมื่อวานไปขายอยู่นู่นไหม บ้านโพไหม
อ๋อโพกระสังบอก
เออโพกระสังเมื่อวาน
ผมไม่ได้ไปเลย
ทำไมไม่ไป
เมื่อวานผมหยุด
นะ
หยุดพักผ่อน
โพกระสังโพกระสัง
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดินสำรวจดูตลาดเดี๋ยวใกล้ๆจะกลับค่อยไปให้ผมก็ได้
เออ ได้
สองชุด
ได้
ถ้ามีกล้วยก็
ได้
เอามาใส่มาใส่แล้วก็คิดเงินเพิ่ม
อ่าอ่าเดี๋ยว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 ให้เขามาก่อน
ครับครับ
เขามาก่อน
ครับ นี่เดินสำรวจตลาด
จ้า อ่ะสำรวจเลยสำรวจเลย
ครับครับผม นี่ครับกำลังมาตั้งกันครับ นี่ก็ปลาทูครับปลาทูทำเองครับนี่ ลุงเป็นไงบ้าง เนี่ยฝนมาแล้ว
เดี๋ยวรอแป๊บนึงก่อน
ฝนหยดแล้ว ครับ โอ้ฝนหยดแล้วครับเนี่ย ตลาดเราจะเป็นยังไงเนาะครับนี่
อ๋อโปร่งอยู่โปร่งอยู่ไม่เป็นไรแค่นี้
อืมฝนจะมาหรือเปล่า
แกงอะไรจ๊ะ ลาบไก่ลาบหมูลาบเป็ด
ครับทีนี้ก็เดินกลับครับทีนี้ แม่ค้าช่วงนี้ก็ยังบ่ทันไล่ครับเพราะว่าบางคนเพิ่นก็บ่รู้ว่าตลาดมันเปิดนะครับ ในอาทิตย์หน้าตลาดถึง แม่ค้าเพิ่งนี้มาครบครับ
โฆษณาปลาส้มปลาแดดเดียวเด้อเด้อ
ครับผมอันนี้ปลาส้มเลยครับ
ค่ะ
ปลาส้มผู้ใดสนใจก็ มาซื้อได้ครับนี่ครับ อันนี้ถุงละเท่าไหร่แม่
เก้าสิบบาทจ้ะ
เก้าสิบบาทครับนี่ครับ ปลาส้ม
ปลาส้มปลาแดดเดียวอร่อย
นี่อร่อยครับ
แน่
แม่เพิ่นบอกว่าอร่อย
อร่อย
ครับมีกระท้อนด้วยครับมีกระท้อนด้วย อ่าครับ
ขนมมีแคบหมูมีต้มผัก
ครับ ใครสนใจก็มาซื้อได้ครับที่นี่เลยตลาดบ้านกันทอมนะครับ
ผักขาก็มีนะคะ
ครับนี่ครับ
จ้ามีหมดเลยแกงขี้เหล็กต้มก็มีนะต้มผัก
ของแม่น่ากินมากครับ ครับ
จ้าขนมเทียนก็มีค่ะ
ครับขนมแบบบ้านๆเราครับ
มีเยอะแยะ
ครับ นี่ครับ นี่นมดัชชี่ผมสั่งไว้แล้วครับสั่งไว้กินแล้ว นี่ครับ นี่เค้ก น่ากินมากๆกล่องละยี่สิบบาทครับบ่แพงครับ
กล่องละยี่สิบ
นี่ผู้ใดสนใจก็ มาเบิ่งที่ตลาดบ้านจ่องกอเด้อครับ
เป็นปรุงหนู
เป็นปรุง
นี่ครับ อันนี้ยำยำรสเด็ดครับเนี่ยตั้งร้านผ่านเสร็จยัง
ยังไม่เสร็จเลยกำลังตั้ง
<laughs> นี่ครับ คุณ
ตั้งหลังคาด้วยฝนลงเม็ด
ต่อ ครับ เดี๋ยวคนก็เยอะฝนวันนี้ไม่ตกแรงหรอกแค่ แค่ ค่อยๆปล่อยๆ
ไปแล้วนุ่นไม่ต้องหรอก
ครับ นี่ปลาหมึกเอาปลาหมึกเอาออกมาเอาออกมา
ปลาหมึก
ย่างเลย
ปลาหมึกแป๊บนึงครับปลาหมึก ไฟยังไม่ติด
นี่ปลาหมึกก็รสเด็ดนะครับปลาหมึกนี่ครับ
ไฟยังไม่ติด
ปลาหมึกพี่โป้ยครับ นี่ ครับใครสนใจก็มาที่ตลาดบ้านกันทอมได้นะครับ น้ำจิ้มรสเด็ด ผมซื้อไปกินแล้วอร่อย ครับผม นี่ป้าน้อย กำลังจัดร้านอยู่ครับ นี่ร้านขายผัก วันนี้มาช้าหน่อยเนาะป้าน้อยเนาะ
ยังไปเก็บผักเนาะ
หอยใหญ่ไข่แดง
ไปเก็บผักไปเก็บผักอยู่บ่
ผักอยู่สวนเนาะ
อ๋อถึงว่ามาช้าหน่อย แต่คนก็ยังไม่มาหรอก ฝนตกปล่อยๆอันนี้ร้านพี่แก้วครับ มีทั้งจิ้งหรีดครับ
ยังลงของไม่หมดเลย
เดี๋ยวนะ นี่อะไรพี่แก้ว
จิ้งหรีดจ้า
อ๋อจิ้งหรีดครับ จิ้งหรีด
นึ่งมาแล้ว
นึ่งมาแล้วเราสุกแล้วเนาะ
แล้วแต่ว่าเอาไปคั่วอีก
ครับ อืม ไอไอภาษาเขมรว่าอะไรจิ้งหรีด
โอ้โหได้พอประมาณลูกเมน
<laughs> โอเคครับ นี่ครับบรรยากาศตลาดครับแม่ค้าก็บ่ทันเต็มแล้วครับมื้อนี้ อันนี้ที่ว่านี่ก็หมู่นะครับนี่แต่เพิ่นบ่ทันมาเฮียเพิ่นอาจสิบ่รู้ <coughs> ครับนี่บรรยากาศครับคนก็กำลังมาเดินบ่ทันหลาย ครับก็เลยยังบ่ทันคึกคืนครับ เงียบๆอยู่ครับพี่น้อง อันนี้ร้านผมเองครับนี่ครับ ผมก็บ่ลงข้องมา ค่ายไปไล่แล้วครับมื้อเช้านี้ครับก็เลยเรียกข้องมาตลาดน้อยเดียวครับ
ไหนกล้องได้
อืม
กองไหน
ครับ
อันนี้หัวละสิบนี่กองละสิบ
โอเคครับ
ก่อนเนี่ย ก่อนมันเปื่อย
ครับหิวข้าวแล้วเนี่ยเดี๋ยวห้าข้องกินรองท้องก่อนครับทีนี้ครับเดี๋ยวสั่งปลาหมึกเพิ่นไว้แล้วครับ เอา เอาแห้งๆ <laughs> เอาเกียมๆครับ
แห้งแล้วนี่ เตรียมแล้วปรุงแล้ว พอนะคันนี้เนาะ
โอ้น่ากินครับ อันนี้ขายมากี่ปีแล้วพี่ป่วย
ขายมาเจ็ดปีแล้วครับ
เจ็ดปีนะครับ
ครับ
นี่เป็นมืออาชีพแล้วเนาะ
ครับ
ระดับมืออาชีพแล้วมือโปรแล้วเนาะ
อยู่ อยู่นานแล้วครับผม
ครับ นี่ขายมาเจ็ดปีแล้วนะครับไม่ธรรมดานะครับถ้า
อยู่แล้ว
ไม่อร่อยนี่อยู่ไม่ได้ครับ
อืม
อืม ถ้าไม่อร่อยนี่อยู่ไม่ได้
ได้เลยเนาะ
ครับ นี่พ่อค้าใจดีครับพ่อค้าร้านนี้เป็นคนใจดี ราดเลยพี่ นี่ครับติดใจน้ำจิ้มนี่แหละครับ เอานะเอาเป็นขวดไม่ได้ได้เอามาบ่เป็นขวดที่ว่า
เอามาอยู่ครับเป็นขวดก็มี
อ๋อนั่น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 เออนี่นี่เห็นไหมเขาทำขายด้วยครับขวดละยี่สิบบาทครับนี่ครับ
นี่นี่เป็นขวด เออขวดละยี่สิบ
ครับ ใครสนใจก็มาที่ตลาดบ้านกันทอมเลยนะครับ ที่นี่มีครบทุกอย่างครับ ครับผม โอ้ใส่จานให้เลยบ่ มาพี่บอยกี่บาท
สี่สิบบาทครับ
อ่ะสี่สิบบาท
อ่า
โอ้น่ากินครับนี่นี่ครับ ครับ น่ากินมากๆเดี๋ยวไปฝาก แม่บ้านไว้ก่อนครับเดี๋ยวจะไปซื้อไอ้นู่นต่อกัน มาฝากไว้หน่อยครับ เดี๋ยวไปซื้อซูชิกินกัน ครับนี่ยำครับยำยังจัดร้านไม่เสร็จครับ
ยำยำยังไม่ได้ขายเลยค่ะวันนี้
ต้องใจเย็นๆครับ
ยังไม่พร้อม
ครับ ซื้อซูชิหน่อยครับ
ซื้อของน้องจ้า
ครับเดี๋ยวได้ครับ ครับ
แล้วก็ยี่สิบ
นี่ครับน่ากินครับนี่ครับ เดี๋ยวซื้อไปกินรองท้องก่อนครับหิวข้าวแล้ว ลงนะครับน่ากินมากๆเลยครับ
เอาไหน
ไอ้
ออมพ่อเราสั่งเราสั่งอัน
ไอ้แฟนผมมาสั่งไว้ เพิ่นสั่งยังไว้
สลายกุ้งแล้วก็ อย่างอีกเนาะแบบนี้เนาะ
ครับนี่ครับโอ้น่ากินครับ
พ่อ พ่อแม่เราย่างละสอง ไอ้ของหนูก่อน
ครับผม
กุ้งสองบ่
ครับ
ไอ้เซมอนน้ำ
เมียผมมาสั่งไว้แล้วเนาะ
เซมอนน้ำสอง
ที่
จักบาท
ยี่สิบบาท
สิบ
ผมจ่ายเงินยัง
ได้แล้วบ่
ย่างย่าง เอาย่างละสองเลยค่ะพ่อ
เอานี่บ่ฮะ
เอาย่างละสองเซมอนสองกุ้งสองสลายสอง
เนี่ย
ครับ ใส่กล่อง
โลสามสิบบ่
นี่ครับ อันนั้น ทาโกยากิครับทาโกยากิ อันนั้นก็เป็นตากินคือกันนะครับคุณกินกรอบๆเลยครับ นี่ครับร้าน ซูชิครับร้านนี้เพิ่นเฮ็ดน่ากินครับเป็นตาแซ่บครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศ จักบาทครับ
สามสิบ
สามสิบเนาะผมจ่ายผมจ่ายยังยี่สิบ
จ่ายไปยี่สิบแล้ว
เพิ่มอีกสิบบาทเนาะ
จ้า
ครับ ขายดีๆเด้อพ่อค้าเด้อั
คร บ
โอเคเดี๋ยวผมไปเอานมต่อกัน ซื้อนมไปฝากลูกสาว พี่พวง
นี่ต้นนี้
พี่พวงเอานมหน่อย
เอาตอนนี้เหรอ
เอาตัวนี้เลย
ไหนเขาบอกตอนเย็นกลับบ้าน
ไม่เขาบอกเอาไปเลยก็ได้
อ่ากลับแล้วไง
ยางเอาไปแช่ไว้
มีที่แช่เหรอ
มีมีที่ที่แช่อยู่
เดี๋ยวเขาจะสนใจไหมคะขายนม
<laughs> เอาสีชมพู
นี่ค่ะนมชมพูอย่างสวยงามนะคะขายดูดก็อร่อยค่ะ
ครับ ครับ ครับนี่ครับแม่ค้าใจดีครับแม่ค้าร้านนี้ใจดี
ดูดได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสุขภาพแข็งแรง
ซื้อประจำครับ ครับผมขอให้ขายดีๆครับ พี่เคฟครับ ใครสนใจก็ตลาดกันทอมนะครับ
เลยตามเลย
ครับเดี๋ยวเราไปกินกันครับเนี่ยซื้อแล้วครับผม เดี๋ยวไปซิมเบิ่งก่อนว่า อันนี้แซ่บส่ำใดเนี่ยเพราะว่าตลาดปิดโดนครับเปิดเป็น มื้อแรกรสชาติก็คง สิแซ่บคือเก่าแล้วว่าผมว่านี่ครับ นี่ครับ ครับที่นี่ <coughs> ซื้อมาแล้วครับมาลองชิมเบิ่งนำกันครับที่นี่กินนำกัน โอ้แซ่บครับ หอมๆเลย อืม เยี่ยมครับ น้ำจิ้มเพิ่มแซ่บๆอยู่คือเก่าครับ หยุดไปเป็นเดือนเลยครับนี่เพิ่งมาเพิ่งมากินครับพอตลาดเปิดมื้อนี้มื้อแรกเลยมาเจอกันพ่อค้าแม่ค้า นี่ครับ อืม สุดยอด แซ่บครับ ลองกินซูชิบ้างครับเนี่ย นี่ครับ
อืมซูชิตลาดนัด
กินรองท้องครับหิวข้าว นี่ครับ ใส่น้ำจิ้มจักหน่อยครับ อ๋อ ลอง นี้ก่อนครับ นี่ครับ อืม เยี่ยม แซ่บครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ นำด้วยนะครับ สวัสดีครับ